เสร็จแล้วจ้าปาท่องโก๋สดต่างแดนออกมาดีมากเลยพอง ห่อนๆอยู่เลยจะอ้วก ก็หายอยาก
ให้กินอะไร
ปาท่องโก๋ กินไหมร้อนแต่อันที่มันไม่ร้อนเนี่ยของ จิ้มนม ดู อร่อยไหม ลูกบอกว่าผ่านอยู่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำปาท่องโก๋รับประทานเองนะคะ โฮมเมดจากที่บ้านนะคะ สวีเดน ชาวต่างแดนต้องทำเองนะคะ ไม่มีขายนะคะ ในเมื่อลูกแล้วก็ครอบครัวอยากกินก็เลย ทำค่ะ อันนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ และผงยีนจืดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะ ผสมแป้งนะคะ มีน้ำ น้ำอุ่นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ผงฟูเบกกิ้งโซดา นะคะ เราก็ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาแป้งนั้นมาร่อนก่อนนะคะ เพื่อแป้งจะได้เนียน ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกนะคะ แล้วก็ป้องกันว่าแป้งมันจะเป็นก้อน เนื้อที่ร่อนมันก็จะได้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ร่อนไป ร่อนจนหมดเลยนะคะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วแล้วก็แหวก ตรงกลางไว้ ทีนี้เราก็มาผสม ของให้มันเป็นของเหลวนะคะ ก็คือน้ำเปล่า ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่เกลือ ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลเกลือละลายค่ะ ทีนี้เราก็มาเอาตักร่อนผงฟูนะคะหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะร่อนลงไปอีกค่ะ ร่อนลงไปใส่แป้งนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นก้อน เสร็จแล้วเราก็ ใส่ เบกกิ้งโซดาลงไป เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อน นะคะ เสร็จแล้วเราก็คน คนให้เข้ากันค่ะ แหวกตรงกลางไว้เหมือนเดิม นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูของเหลวที่เราผสมไว้ ละลายดีหรือยัง รอให้คนให้ละลายก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเทนะคะแป๊บนึง เมื่อกี้ลืมลืมใส่ผงยีน ยีนจืดนะคะใส่ลงไปค่ะผสมเลย อืมแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วค่อยมาแหวก ยีนจืดนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป แหวกทีนี้ของเหลวมันก็ละลายแล้วแหละอืมเทลงไปตรงกลาง ทีละน้อยๆค่อยผสมไปนะคะ ผสมไปเรื่อยๆมันเข้ากันนะคะ ผสมให้มันได้แบบนี้ก่อนนะคะ เราก็เทน้ำมันพืชลงไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราก็เทน้ำมันพืชลงไป หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะให้เข้ากัน ไปเรื่อยๆน่ากินเลยเนี่ย เสียงน้ำตับหน่อย คนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะคนไปเรื่อยๆ ค่ะเดี๋ยวไปเราไปดูกันการทอดนะคะพรุ่งนี้เช้าค่ะ เสร็จแล้วจ้าปาท่องโก๋จากต่างแดนรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยติดกันเลยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ ติดกันบ่สวยบ่งามเท่าไหร่เลยจ้ะ แล้วจะฝึกฝนทำต่อไปเพราะอยากกิน นี่ ห่อนๆอยู่แล้วจะโอ้ย แค่นี้เลยจ้ะกินกับนมข้นเดี๋ยวจะสาธิตกินกับนมข้นให้ดู นี่จ้ะ ปาท่องโก๋กับนมข้น นี่ อืม อืม อืมกรอบนอก นุ่มใน อืม นี่เบิ่งอยู่ ข้างนอกกรอบแต่กรอบบ่หลาย อิ่มแล้วนะ ร้อน กรอบนอกเลยนะ ก็หายอยาก
ให้กินอะไร
โอ้โห
อืม
กินไหมร้อนแต่อันที่มันไม่ร้อนเนี่ยของ จิ้มนม อร่อยไหม ลูกบอกว่าผ่านอยู่ แล้วทำใหม่มันกรอบเลย มันก็กรอบอยู่ แต่ว่าตัวไม่ติดกัน ตัวไม่ค่อยติดกัน จิ้มกับนมอร่อยลองกินดู กินกับกาแฟได้ เพิ่งจะนอน มันอย่างเยอะ ตัวติดกันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัว กรอบนอกนุ่มในอยู่ ติดนี่มันติดแบบสิจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อน โปรดติดตามคลิปต่อไปว่าจะเป็นไหมปาท่องโก๋ข่อยสวัสดีค่ะ